สวัสดีค่ะ วันนี้นะแหม่มก็จะมาเนี่ยค่ะ ใส่ปุ๋ยเจ้าผักแพรวหน่อย อันนี้ใบเริ่มเป็นแมลงก็เลยว่าจะตัดนะ ตัดให้สั้นเลย ไม่ได้ให้ปุ๋ยนานแล้วค่ะ ก็จะโรยปุ๋ยหมักไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะไอ้นี่ไป นี่ค่ะ ใส่ไปข้างๆ เอาดินกลบหน่อย แม่มีน้ำฝนนะคะ มีน้ำฝนที่แบบรองไว้นะคะ ก็จะใช้น้ำฝนเลย อืม นี่ค่ะ รดน้ำอีกรอบหนึ่ง ปุ๋ยเขาจะได้ละลายดี นี่ นี่ค่ะ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ กิ่งผักแพรว ถ้าอยากจะเอาไปปักชำใช่ไหมเนี่ย ตัดออกสักแค่นี้ก็ได้เนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วก็เอากิ่งเนี่ย ไปชำเลย ขึ้นง่าย เดี๋ยวแหม่มจะชำให้ดูค่ะเนี่ยค่ะ รดน้ำนะ รดน้ำให้ชุ่มเลย ชุ่มแล้วนะคะ ก็ปักชำไปค่ะ เอียงๆหน่อยก็ได้ค่ะ รากเขาจะได้ขึ้นดี เพราะว่า โอ้ย รากเขาอะเหมือนแบบจะมาตามข้อนะคะแค่นี้นะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวพอถ้าเขาแตกแล้วเดี๋ยวแหม่มจะให้ดูอีกค่ะ อ่า อีกทีนะ ค่ะ ก็จะพามาดูผักแพรวนะคะ ที่เราปักชำกันนะคะ เห็นไหม เป็นแล้วค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะถอนให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหม รากขึ้นแล้วค่ะ นะ นี่ รากขึ้นแล้ว เห็นไหม นี่ค่ะ รากขึ้นทุกอันเลยนะ อันนี้แหม่มปักให้เป็นดูตัวอย่างเฉยๆนะคะ แต่แหม่มไม่ปลูกนะ เพราะว่ามีเยอะมาก ที่แปลงผักก็มีนี่ค่ะ แล้วที่เราใส่ปุ๋ยกันเห็นไหม ที่เราตัดกันนะคะ เห็นไหม แตกก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ผักแพรวเป็นผักที่ขึ้นง่าย แล้วก็หนาวก็ไม่ตายนะคะ เนี่ยหน้าหนาวแหม่มก็ไม่ได้ยกเข้าบ้านนะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวหน้าร้อนเขาก็จะแตกมาใหม่นะคะ ค่ะก็ลองไปทำดูนะ ส่วนนี้ก็ ผักชีฝรั่งค่ะแหม่มเอามาปักชำใหม่นะคะ ส่วนต้นเก่าเนี่ยค่ะเห็นไหมขึ้นขึ้นเรียบร้อยละเยอะแยะเลยนะคะ ผักชีฝรั่งต้นนั้นสองต้นนั้นก็ปลูกมาสองปีแล้วนะคะ เดี๋ยวปีนี้เขาก็จะออกดอกแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวเขาก็ ตกเมล็ดนะเป็นต้นอ่อน ส่วนต้นอ่อนเนี่ย เพาะอยู่นี่ ผักชีฝรั่งไม่ค่อยชอบแดดมากนะคะ ชอบสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แดดนะ แต่เขาก็ชอบน้ำ แหม่มก็ต้องปิดบังบังเขาไว้แบบนี้ เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ที่เราปักชำทำคลิปกันไปแล้ว โอเค อันนี้ก็มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวใกล้จะลงคลิปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้ลูกเขาแดงๆอีกนิดนึงนะคะ มา นี่ค่ะ ตัดกระถินแล้วไปกินกับตำแตงเห็นไหม จุ๊บ แอบอ่อนๆเลย ข้างใน ข้างในก็มีอีกนะ นี่ แต่ว่าวันนี้กินแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินอันนี้เนาะ ค่ะ แล้วแหม่มก็จะพาไปหาคุณลูกค้านะคะ
もう力入れてますか？
อือหือมีสปาให้ด้วย สปานวดด้วยนะลูก วันนี้หนูเมื่อยเหรอคะ เมื่อยเหรอคะ เออดูทำหน้าจะเพลินเลยอะเมื่อย อะตรงไหนอีกเมื่อยอะฮะ คานชอบเมื่อยเลยเหรอลูก อือหือ อือหือ ไอเมียง เออไอเมียงเพลินเลยอะไอเมียงอะโอ้โห โอ้โหเซ็กซี่ว่ะ เซ็กซี่เห็นนมเลยพ่อ ดึงเสื้อขึ้นไปหน่อยสิ โอ้โหเซ็กซี่เลยเนี่ย ไอ้เจ้าเมียงอะ พี่จิไปไหนแล้วล่ะพี่จิอะ แลบลิ้นทำไมอะลูก เฮ้ โอ้ยนวดท้องด้วย พี่จิไปไหนแล้วพี่จินอนแล้ว อืมโอ้โหเมื่อยเมื่อย เดี๋ยวจะพาเข้านอนแล้วค่ะ บ๊ายบายก่อนลูก นอนจังจ๋า บ๊ายบาย